สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ้ายนะคะ ที่เพลาลอยราคุดะสาขาตลาดไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝ้ายจะพามาดูนะคะว่าลูกค้านำรถมาติดตั้งนะคะคันนี้เป็นลูกค้าประจำนะคะ มาติดตั้งเป็นคันที่ 6 แล้วนะคะ เรียกได้ว่าลูกค้าไว้วางใจทางราคุดะของเรามากเลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะมารีวิวนะคะรถคันนี้ทำอะไรบ้างงบเท่าไหร่นะคะจัดสเปคยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ รถคันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น Hilux Revo 6 เกียร์นะคะ ระบบจะเป็นระบบเบรกมือ ABS นะคะ ซึ่งเพลาลอยของเรานะคะ มีตรงรุ่นนะคะ ใส่ชนเฟืองท้ายเดิม ABS ไม่ตัดต่อนะคะ วันนี้นะคะลูกค้านะคะจัดเซ็ตช่วงล่างนะคะ บรรทุกได้ 4-5 ตันนะคะ ก็เลือกเสริมแหนบเป็นแหนบ 16 มิลนะคะ ฝั่งละ 5 แผ่นนะคะ แล้วก็ใส่โช้ค 4 ต้นนะคะ ใส่โช้คไขว้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นกระทะแม็กโก้นะคะ ลูกค้าใช้คันนี้นะคะ บรรทุกสินค้านะคะ 4-5 ตันได้สบายๆนะคะ งบเนี่ยนะคะคันนี้นะคะ จบไม่เกิน 50,000 บาทค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากได้สเปคแบบนี้ จัดรถไปบรรทุกหนัก 4-5 ตันสบายๆแบบนี้ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจเพลาลอยราคุดะหรือโทรเข้ามาได้เลยค่ะ